สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไมเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้า 1 รายการนะครับเป็นรถที่สุดฮอตที่สุดในเมืองไทยนะครับณเวลานี้รายการนี้นะครับเป็นแบรนด์KUBOTAนะครับรุ่นนะครับ KX นะครับ 91-3 SX นะครับเป็นตัว KIS แล้วนะครับเป็นระบบ GPS ติดตามนะครับคือป้องกันการรถหายนะครับและก็คือสินค้านะครับรายการนี้เป็นรถปี 62 ชั่วโมงที่แท้จริงคือ 4,000 กว่า สามารถตรวจสอบเช็คที่ศูนย์ได้เลยว่าเป็นชั่วโมงแท้หรือไม่นะครับรายการนี้ครับเป็นรถที่มีความสวยความลงตัวหลายอย่างจากที่ผมดูองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มไฮดรอลิกแพ control นะครับบอกตรงว่าแทบจะไม่ช้ำเลยนะครับมั่นใจว่าคือรายการนี้นะครับคือถ้าท่านได้ไปนะครับใช้งานอีกยาวๆนะครับแล้วก็เวลาขายนะครับไม่ติดมือเพราะKUBOTAเนี่ยเป็นที่ต้องการ คงเป็นอย่างมากเลยตอนนี้นะครับคือถ้าไปดูในเพจดูอะไรก็แล้วแต่นะครับKUBOTAนี่เกลื่อน นะครับมีการขายทางเชิงธุรกิจมีเอาไปใช้งานรับเหมารับจ้างตามถนนหนทางนะครับKUBOTAนี่ตัวสีแดงๆเนี่ยคือแทบจะครองแล้วถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนจะเป็นแบรนด์โคมัสุตอนนี้KUBOTAมาเยือนแล้วนะครับคือสินค้านะครับคือรายการนี้นะครับเป็นรถที่มีความน่าใช้ลงตัวหลายอย่างตอบสนองด้วยรวดเร็วมีความคล่องตัวนะครับแต่ด้วยอารมณ์นะครับคือKUBOTAตัวนี้นะครับเป็นรถตูดยาวนะครับก็อาจจะมีความเทอะทะในการใช้งานบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้สูญเสียนะครับคือความควบคุมเกินไปนะครับแล้วก็อารมณ์อะไรนะครับในเมืองไทยเกินกาดเช็คศูนย์ได้เช็คข้างนอกได้นะครับมีเหล็กมี rate หลายราคาเลยท่านลงในเพจปุ๊บเนี่ย หาตามหาอุปกรณ์ตัวเดินของKUBOTA 91 ตามหาโซ่KUBOTA 91 ผมรับรองได้เลยนะไม่เกิน1 นาทีอ่ะมีคนตอบมาเพียบเลยร้านผมมีร้านผมมีเยอะแยะเพราะว่าKUBOTAเนี่ยเป็นรถที่หาอะไรง่ายที่สุดละนะครับในตลาดณเวลานี้นะครับอาจจะมากกว่าโคมัสุด้วยซ้ำ นะครับสินค้านะครับคือรายการนี้สเปคทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาด3สูบหัวฉีดระบบเล็กระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ D17 หรือเป็นเครื่องยนต์นะครับ 1,700 กว่า cc นะครับส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นปั๊มของKUBOTAเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการระบบน้ำมันนะครับอย่างที่บอกไปหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับชั่วโมงใช้งาน 4,000 กว่านะครับมีระบบลาย piping นะครับคือเป็นลายทั้งหมด 2 ทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ลายแยกก็ได้ลายหัวสว่านเจาะดินก็ได้ลายหัวคีบไม้ก็ได้ลายอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้คือควบคุมได้ทั้งหมดนะครับมีโหมดในการปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับเป็น one way two way ได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับคือโซ่รายละเอียดต่างๆนะครับอันนี้ผมไล่เช็คไล่เปลี่ยนใหม่หมด roller โละใหม่โซ่โละใหม่นะครับของเดิมมาถามว่ามันดีอยู่แล้วไหมมันดีอยู่แล้วแต่ที่สาเหตุที่เปลี่ยนคือเราต้องการอัพราคาให้มันจบเลยนะครับคือโซ่ใหม่ช่วงล่างใหม่ลูกค้าได้ไปคือสบายใจได้นะครับเพราะของเก่ามาโซ่มันก็ประมาณ 70-80% ลงเลออะไรเคเรียพวกนี้ประมาณ 70-80% เราโละเป็นร้อยเลยนะครับให้ลูกค้าไปใช้งานแบบยาวๆนะครับบุงกี่สภาพดีหมดนะครับตัวนี้นะครับคือความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน150เซนติเมตรนะครับส่วนความยาวโดยมิติประมาณ3เมตรกว่านะครับก็คือรถสาลี่ได้ทั่วไปนะครับนะครับรายการนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับจองมาจำกับเราเพียงแค่ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยผมเก็บหน้าบ้านท่านได้เลยเพราะมีเทรนเนอร์นะครับในการสอนวิธีการใช้วิธีการดูแลรักษานะครับพร้อมกับทำสัญญาทำเอกสารกับที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับนะครับคือรายการนี้นะครับผมเสนอค่าตัวเพียงแค่ 400,000 นะครับ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับ 470,000 บาทเท่านั้นนะครับรวมบริการส่งของแถมนู่นนี่อะไรครบๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมานะครับทุกช่องทางของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับรุ่งเรเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ